อันนี้กลัวหลุดมือกลัวจำเบ้าเลยเนี่ย
ไม่ซ้อมเอาจริงนะ
ต้องสองต้องสี่คนไม่ถึงจะเร็ว ระวังหรือว่าเขาให้
เส้นนะพี่เดินเร็วดิ ไป
ดูแกเก่งมากนะ
เอียงเนาะเอียงตัวมันจะช่วย อันนี้นี่
ลุกใจเย็นๆหกหมดเลยลูกหกหมดเลย
พี่เอื้องที่จริงต้องเหยียบมาทางซ้ายอยู่นะ
เอ้ยไม่เป็นไรแล้วมันขึ้นแล้ว เอ้าพี่เกเดินไว้นิดนึงเร็วปะ
ดึงข้างหลังไว้ด้วย
โยกแกใส่อะไรอย่างนั้นปากสั่น
ออกสั่น
ทีละลูกนะคะ
เร็วมากเกินไปจะหล่นหมดนะฮะ
ใจเย็นๆนะคะ ใส่แก้ว5คะแนนนะคะใส่ปากขวดได้10คะแนนนะคะ พร้อมแล้วไปค่ะ
ช้าๆนะครับใจเย็นใจเย็น ค่อยๆเดินครับไม่ต้องรีบครับ ดีมากค่อยๆเพื่อนลงก่อน
เร็วไปแล้วสาวขา
ค่อยๆลงค่อยๆลงก่อน
ไม่ต้องรีบขนาดนั้น
ย่อตัวครับย่อตัวเฉยๆไม่ต้องก้มหน้า